สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับกับ Joey มีเรื่องเมาส์นะครับ <laughs> หลังจากที่ ห่างหายไป นานอยู่เหมือนกันนะทุกคนหลังจากปีที่แล้วได้มั้งที่เราเมากันเนาะแล้วเราก็ ไม่ได้ทำคอนเทนต์แบบนี้อีกเลยนะครับเพราะว่ามัวแต่แบบว่าดูซีรีส์อยู่เนาะแต่จริงๆก็คืออยากจะทำบ่อยๆแหละทุกคนเพราะว่า เรา <laughs> ไม่ได้ชอบเมาส์นะคือแบบมันก็มีประเด็นที่แบบว่าอยากพูดคุยกับทุกคนนะทุกคนแล้วก็อยากจะแบบว่าเห็น อยาก รู้ความเห็นของทุกคนด้วยว่าเห็นพ้องต้องกันไหมหรืออะไรยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องที่ประเด็นที่จะมาเมาส์กันนะครับก็เป็นเรื่องของ Line Up นะครับของ GMMTV นะครับก็ ซึ่งก่อนหน้านี้น่ะเขาเพิ่งมีงานแถลงข่าวเนาะ Line Up ของ GMMTV 2024 part ที่ 2 กันนะครับซึ่ง เราก็ทำ reaction ไปเนาะแต่ก็ไม่ได้ recap ใดๆเท่าไหร่แต่ก็ recap ไปพร้อมๆกับการreact นั่นแหละนะทุกคนก็ จริงๆอ่ะอยากจะจัดอันดับความอยากจะดูเนาะ นะครับ จัด rank เนาะแต่ไม่รู้ว่าช้าไปหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆอยากดูนะครับก็คอมเมนต์บอกว่าอ่ะอยากดู การจัด อันดับความอยากดูของเรา <laughs> เอ๊ะจะมีคนอยากดูไหมเนี่ยนะครับแต่สำหรับอันนี้นะครับ EP นี้นะครับก็จะมา คุยกันเรื่อง Line Up นี่แหละนะครับก็ตั้งแต่ ย้อนกลับไปเมื่อปีของ Line Up ปี 2023 เลยนะครับตอนนี้ก็มีซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ ยังไม่ออนสักทีนะครับล่าสุดก็ วันที่กำลังจะทำคลิปนี้นะครับเขาก็จะปล่อยตัว teaser แล้วก็ Official Trailer ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ เพราะเธอคือรักแรกเนาะก็จริงๆอ่ะได้ยินอันเนี้ย ได้ยินเรื่องข่าวของซีรีส์เรื่องนี้มาตั้งแต่ วันที่ประกาศ Line Up 2024 Part 2นะเพราะว่าพี่ถาเขาก็บอกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคือตอนนี้กระบวนการเรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอ on air พร้อมกับทางประเทศจีนนะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นการแบบ ร่วมมือกันเนาะระหว่าง ไทยกับจีนนะครับก็ได้เลิก on air แล้วแต่ก็เป็นไปตามคาดนะครับว่าเรื่องเพราะเธอคือรักแรกเนี่ยจะต้องมา on air ต่อจากหนังสือรุ่นพลอยแน่นอนเพราะว่า เรื่องนั้นก็เข้มข้นแล้วกำลังใกล้จะถึงบทสรุปแล้วนะครับก็เพราะเธอคือรักแรกทุกคนก็จะได้ดูกันตอนแรกนะครับวันที่3 มิถุนายนเนาะเพราะฉะนั้นหนังสือรุ่นพลอยก็จะมีทั้งหมด 16 EP ไหมใช่ก็จะจบ วันที่อังคารที่ 28 นะถ้ามี 16 เนาะ แต่คิดว่ามี16นะครับก็ ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับเพราะเธอคือรักแรกเนาะเขาก็จะออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเลยครับแล้วก็ทาง สองทุ่มครึ่ง เนาะทางช่อง GM25 แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังกันได้นะครับ เวลา สี่ทุ่มครึ่ง ทางวิวเท่านั้นนะครับ ก็คือปิดโปรเจกต์จบไปสำหรับ GMMTV 2023 นะครับทีนี้ก็มา GMMTV 2024 เนาะนะครับซึ่ง part 1เขาก็ประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องไหน on แล้วเรื่องไหนยังไม่ on แล้วก็จะ on เมื่อไหร่อันนี้คือเป็นการคาดเดาล้วนๆเลยนะทุกคนสามารถแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับว่ามีความคิดเห็นกันเป็นยังไงนะครับสำหรับ ที่ on อยู่วันตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะเรียงตามวันเลยเนาะวันจันทร์อังคารนะครับก็เป็นหนังสือรุ่นพลอยใช่ไหมซึ่งก็นั่นแหละอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็กำลังจะถึงบทสรุปแล้วนะครับก็ เรื่องที่จะมา on air แทนก็คือเรื่องเพราะเธอคือรักแรกนั่นเองนะครับ เรื่องที่2นะครับวันอังคารไว้วันพุธก็ VR นะครับ VR เนี่ย ก็อีกสักพักนึงแหละ <laughs> พอตอนนี้เหมือนจะครึ่งทางยังอ่ะ น่าจะประมาณครึ่งทางแล้วมั้ง <laughs> นะครับก็ VR ก็กำลัง on air อยู่ทุกวันพุธนะครับแล้วก็วันพฤหัสนะครับก็เป็นรักแรกโคตรลืมยากซึ่ง กำลังจะถึงบทสรุปและน่าจะ เนี่ยแหละใกล้จบแล้วแหละเพราะว่าตอนที่อัดคลิปนี้อยู่ก็คือ EP 9 จะ 10 แล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะมี 10 EP เนาะแล้วก็ คาดว่านะ ซีรีส์ที่น่าจะมา on ต่อจากรักแรกกับรักแรกโคตรลืมยากน่าจะเป็นเรื่อง High School ไอเนี่ย เนี่ยไฮ <laughs> ชื่อเรียกยากมากเลย High School Enemy <laughs> นะครับ อะไรนะ มิตรภาพในคราบศัตรูชื่อไทยคิดว่าเป็นเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ปิดกล้องไปแล้วเนาะแล้วก็น่าจะอยู่ในกระบวนการ process เนาะแล้วก็ถ้าไม่ได้เป็น หมายถึงว่ามันไม่ได้ book ไว้สำหรับประเภทของซีรีส์เนาะคิดว่าเรื่องนี้ จะต้องมา on ต่อจากรักแรกโคตรลืมยากหรือทุกคนว่าไงคอมเมนต์บอกกันได้ <laughs> ต่อมาวันศุกร์นะครับทุกคนวันศุกร์ก็ตอนนี้ก็เป็น 23.5 องศาที่โลกเอียงนะครับ on air อยู่เนาะซึ่งก็ EP 11 แล้วทุกคนก็ใกล้จะถึงบทสรุปขององศาซันแล้วทุกคน แอบเศร้าเล็กน้อยเพราะว่าสนุกซีรีส์สนุกจังนะครับแล้วก็คิดว่าเรื่องที่จะมา on ต่อจาก 23.5 ต้องเป็น My Love Mix Up แน่นอนเขียนรักด้วยยางลบ กล้าพูดว่าแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นอีกซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็น่าจะอยู่ในเนี่ยแหละ กระบวนการอะไรต่างๆใดๆเนี่ยแหละ เพราะว่าล่าสุดแอบไปเห็น Twitter ของX เนาะ ก็ Twitter นั่นแหละ <laughs> ของคุณอู๋ผู้กำกับเขาก็บอกว่าที่เงียบหายไป เพราะว่าเขาไปเตรียมอสังเลิฟอยู่เนาะ แล้วก็ ส่วนตัว trailer ของยางลบเนี่ย แล้วเขาก็บอกจุดๆๆเขาไม่ยอมบอกไงทุกคน แล้วเขาไปนอนก่อนนะง่วงแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราคิดว่าเร็วๆนี้แล้วก็เรื่องที่จะมา on ต่อ 23.5 ต้องเป็นเขียนรักด้วยยางลบ แน่นอน <laughs> หรือว่าทุกคนคิดว่าไม่แน่นอนพิมพ์บอกกันได้นะครับ ต่อมานะครับวันเสาร์ก็เป็นวันดีวิทยาเนาะ ซึ่งก็ยังกำลังสนุกสนานเลยนะครับ แน่นอนเพราะตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งเรื่อง ยังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้ คุณยอยักษ์กับคุณวันดีเขามอบความสุขให้เราไปก่อนนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องวันอาทิตย์เนาะ Only Blue Only Blue นี่ก็ EP 7 EP 7 แล้วทุกคนก็ อีก 5 EP ก็ยังคงสร้างความสุขให้เราได้อีก สักพักหนึ่งนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะมีเรื่องอะไรมาต่อเนาะ แต่เดี๋ยวเราไปดู ตัวซีรีส์ที่เหลือของ part 1กันละกันนะครับ ว่า มีเรื่องอะไรบ้างและไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับ สำหรับเรื่องที่รอ on นะครับ ก็จะมี The Trainee นะครับ ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมนะครับ ซึ่งเขาปิดกล้องไป สักพักแล้วนะทุกคน จริงๆอ่ะใจเรานะ ปิดกล้องไปตั้งแต่มกราใช่ไหม ใจเราอ่ะคิดว่า หรือว่า The Trainee จะ มาต่อกับ 23.5 อันเนี้ยคือแบบสองจิตสองใจเนาะ ส่วน My Love Mix Up เนี่ยจะไปรอต่อจากOnly Blue อันเนี้ยมีสิทธิ์สองทางเนี้ย <laughs> เริ่มไม่มั่นใจละ เริ่มไม่มั่นใจกับที่พูดไปเมื่อกี้ละนะครับ เพราะว่าThe Trainee เนี่ยเปิดปิดก่อนใช่ไหม แล้วก็ นั่นแหละ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะทุกคน ระหว่างThe Trainee เนาะ ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหม ที่จะมาน่าจะมา on หรือจะมา on ต่อ 23.5 กลับคำ <laughs> แล้ว My Love Mix Up ไปต่อ กับ Only Blue เป็นไปได้ทั้งสองทางทุกคนว่ายังไง อะไรต่อกับอะไรนะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ต่อมานะครับ ก็ พลูโตนะครับ พลูโตเป็นอีกซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เรากำลังรอคอยเนาะ สำหรับ นิทานดวงดาวความรักนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มเขา fitting แล้ว อันนี้คือที่เห็นข่าว <laughs> ที่ติดตามข่าวสารมาหรือใครรู้ว่าวันนี้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเขา fitting เริ่ม fitting แล้วเพราะว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นทีม Snap 24 ใช่ไหมซึ่งตอนนี้ผลงานของ Snap เนี่ยที่เขา on อยู่ก็คือหนังสือรุ่นพลอยใช่ไหมครับน่าจะนั่นแหละ ตอนนี้เขาก็เริ่ม fitting แล้วซึ่ง เราคิดว่า น่าจะปลายปีไหมพลูโตอ่ะ เนาะน่าจะปลายปีไหมเพราะตอนนี้พฤษภา fitting ก็ติดตามข่าวคราวกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับ พลูโตนะครับนิทานดวงดาวความรักเนาะแล้วก็เรื่องต่อมานะครับบ้านหลอน on Sale บ้านหลอน on Sale เนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าคิวที่เท่าไหร่แล้วเนาะเพราะว่า น่าจะ ไม่กี่คิวเพราะว่าเหมือนจะแบบอยู่สงกรานต์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นบ้านหลอน on Sale ก็ น่าจะ ยังเนาะน่าจะ อีกสักพักหนึ่งนะครับทุกคน ต่อมานะครับเรื่อง Summer Night ความลับในฤดูร้อนนะครับอันเนี้ยคิว 11แล้วอันนี้คือที่ไปหาข้อมูลมาล่าสุดนะคิว 11แล้วอาจจะได้ดูเรื่องนี้ก่อนบ้านหลอนไหม น่าจะมาก่อนบ้านหลอน คิดว่านะครับน่าจะมาก่อน เนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบว่าอยากดูมากสำหรับ Summer Night นะทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามส่งกำลังใจไปให้เขาแบบว่า เร็วๆเนาะ นะครับต่อมานะครับเรื่อง Kidnap นะครับ รับจ้างรักเนาะโอมกับเล้งใช่ไหมทุกคนก็ตอนนี้เขาก็มีการเปิดกล้องไปที่เรียบร้อยแล้วก็เริ่มถ่ายทำกันแล้วเนาะก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้ นั่นแหละน่าจะพอๆกันกับ เรื่องอื่นๆที่เปิดกล้องอยู่นะตอนนี้นะเปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้อง <laughs> อะไรเงี้ย นะครับต่อมาออซังเลิฟออซังเลิฟนี่ก็อย่างที่ เขาพูดในเขาเขียนบอกไว้ใน pilot แหละว่าปลายปีนี้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกว่า Twitter คุณหนูเขาก็บอกว่าเขากำลังเตรียมงานอยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามรอเพราะว่าหลังจากที่ได้ดู pilot ในงานGMM 2024 Part 2 แล้วก็คือแบบว่า น่าดูมากน่าดูมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็กำลังเหมือนเข้าสู่กระบวนการอยู่เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันนะครับต่อมานะครับ My Golden Blood เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่คืออยากดูมากอีกเรื่องนึงเลยนะครับสำหรับ เรื่องของเลือดนายลมหายใจฉัน เนาะซึ่งเป็นเรื่องที่แบบเหมือนจะเงียบเงียบมากเลย <laughs> ตอนเนี้ย เงียบมากเพราะว่าไม่มีข้อมูลข่าวสารใดๆเลยมีแต่ข้อมูลจาก ช่องศูนย์วิจารณ์เนาะที่แบบว่า พี่ออฟเขาไปคุณออฟเขาไปพูดไว้ ในศูนย์วิจารณ์ว่า กำลังอยู่ในขั้นตอนอยู่ใน process ก็คิดว่าเร็วๆนี้เราจะพอได้ เห็นข้อมูลต่างๆของ Golden Blood เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ อดใจรอเนาะแต่ก็คืออยากดูเร็วๆ <laughs> ก็เหมือนเดิมส่งกำลังใจให้ทีมงานแล้วกันนะครับสำหรับMy Golden Blood นะครับเขาก็กำลังแบบอยู่ในโปรเจกต์น่าจะพัฒนาบทอะไรต่างๆนานานะครับก็เดี๋ยวต้องดูกันนะครับเรื่องต่อมาอันนี้ก็เงียบเหมือนกัน นะครับสำหรับ แล้วก็เป็นเรื่องที่อยากดูมากเช่นกันสำหรับ Enigma 2 เนาะ บุหงาหมื่นภมรนะครับก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาบทเพราะว่า งานของภาคีทวีสุขค่อนข้างเยอะมากเลยนะทุกคนแล้วก็ เป็นงานที่ต้องใช้เวลาทั้งนั้นเลยอ่ะเราว่ารวมถึงเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าดูจากไพลอตแล้วมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของมีการนำเอาแบบวัฒนธรรมต่างๆเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ด้วย CG ด้วยอะไรต่างๆด้วยคิวนักแสดงด้วยอ่ะ นี่แหละก็เลยไม่แน่ใจว่าจะได้ดูเมื่อไหร่เนาะแต่ก็อยากดูอ่ะเพราะว่า Enigma 1 นี่คือทำไว้แบบว่า ดีมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวต้องไปติดตามแต่ใดๆเลยนะครับ ขอพูดไปถึง GMMTV 2024 Part 2 นิดนึง เรื่องที่ fitting แล้วตอนนี้ก็คือเรื่องสายรหัสเทวดาทุกคน <laughs> มาเร็วมากในขณะที่ part 1บางเรื่องยังไม่ได้มีการ อะไรเลยอ่ะทุกคนนึกออกใช่ป่ะนะครับหรือจะเป็นไปได้ว่า ตอนนี้คือซีรีส์ของผู้กำกับอารอนนิวเนี่ยเขาก็ที่ on อยู่ก็มี VR ถูกไหมแต่เราไม่แน่ใจว่า VR ปิดกล้องหรือยังนะทุกคน หรือว่าเขาจะบอกว่าพอปิด VR ปุ๊บแล้วก็มาต่อ สายรหัสเทวดาเลยแต่จริงๆอ่ะโปรเจกต์ของคุณอารอนนิวเขาก็ยังมีของวาบิซาบิอีกเนาะแล้วก็มี อะไรอ่ะ แวมไพร์ของเขาอ่ะชื่อเรื่องอะไรอ่ะลืมอีกแล้ว <laughs> รีแวม <laughs> มีเรื่องรีแวม อีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเราว่ารีแวมอาจจะได้ดูก่อน Golden Blood ไหมอ่ะ ทุกคนคิดว่ายังไงอ่ะเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่า ของรีแวมเนี่ยก่อนที่จะ เอามา ทำในนามของ GMMTV เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเตรียมงานกันมาถึงขั้นไหนแล้วอ่ะทุกคนนะครับ น่าจะมีการเตรียมงานมาพอสมควรไหม หรือเปล่านะครับหรืออาจจะต้องมีการปรับบทปรับอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเดี๋ยวก็ต้องติดตามแต่ใดๆเลยคืออันนี้ที่เราพูดถึงก็คือสายรหัสเทวดาเนาะ ว่า fitting แล้วน่าจะ เตรียมการเอาไว้เพื่อจะต่อจาก VR เลยหรือเปล่าหรือว่า ยังเพราะว่าซีรีส์เรา on เยอะมากเลยนะทุกคน แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ตอนนี้ก็ fitting ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ part 2เนาะก็คือThe Heart Killer ใช่ไหมนะครับเขาจ้างให้ผมจีบนักฆ่า ก็ จุงดังกับ เฟิร์สเข้าตังเนาะทุกคนอันนี้ก็ fitting ไปแล้วแต่ก็น่าจะอีกสักพักนึงแหละก็คือน่าจะยัง อยู่ในกระบวนการ ต่อไปเนาะ อะไรอย่างนี้นะครับก็ ใดๆคือถ้ามาลองทายเล่นๆนะทุกคน ผังที่จะแบบว่ามา on ต่อจากซีรีส์ชุดนี้นะครับแน่นอนอยู่แล้วเนาะก็จันทร์อังคารเนาะก็เป็นเพราะเธอคือรักแรกแน่นอนเรียบร้อยเพราะว่าประกาศออกมาแล้วนะครับทีเนี้ยพอมาวันพุธนะครับวันพุธเนี่ย สมมุติถ้าจะเอา Mood and Tone เนาะเอา Mood and Tone นี่มันลิงก์กับ VR เนี่ยคิดว่าเป็น Summer Night ไหม เป็น Summer Night ไหมทุกคน <laughs> ก็ ถ้าเป็น Summer Night เราก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้ VR เขาก็ เกือบมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับหรือครึ่งทางแล้ววะจำไม่ได้ EP <laughs> เท่าไหร่เลยเนี่ยนะครับก็ ถ้าพูดถึง Mood and Tone ที่มันจะต่อกันได้นะเราว่าเป็น Summer Night ที่จะมาต่อ VR นะครับแล้วก็ส่วนรักแรกก็ลืมยากเนี่ย คิดว่าไม่ต้องพูดถึง mood อันนี้ไม่พูดถึง mood พูดถึงความพร้อมแล้วกันนะครับก็น่าจะเป็น มิตรภาพคราบศัตรูเนาะนะครับมาออนต่อจากรักแรกก็ลืมยากหรือเปล่า ส่วน 23.5 นะครับพอจบปุ๊บเรื่องที่จะมาออนต่อ ก็ถ้าดูจาก mood and tone นี่ดูจาก mood and tone แล้วก็ นะดูจากความต้องการของเราด้วย <laughs> ก็เป็น My Love Mix Up ไหม นะครับเป็น My Love Mix Up ไหมนะครับส่วนวันเสาร์นะครับส่วนวันเสาร์อันเนี้ยคือมีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะว่า ด้วย กระบวนการถ่ายทำของบ้านหลอนออนเซลเนาะก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งเนาะสมมติถ้าบอกว่า ยังไม่ได้ปิดกล้องแล้วก็ on ไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะมาต่อจากวันดีวิทยานะทุกคนนะครับส่วน แค่ที่แกงเนาะแค่ที่แกงเนี่ยก็น่าจะประมาณอีก5 EP อะไรประมาณเนี้ยถ้าคิดว่า5 EP ก็ถ้าพูดถึงความพร้อมของซีรีส์ที่จะมาต่อจากแค่ที่แกงก็น่าจะเป็น ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมเนาะทุกคนหรือทุกคน มีความคิดเห็นกันว่ายังไงว่าโอเคตามนี้ไหมหรือว่ามีใครที่แบบว่า <laughs> คิดเห็นต่างจากนี้เนาะหรือน่าจะเป็นเรื่องนั้นมาได้เรื่องนี้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับทุกคนก็ตั้งตารอละกันนะครับสำหรับ ซีรีส์เรื่องต่างๆนะครับที่อยากจะดูกันนะครับสำหรับทีมของ GMMTV นะครับทุกคน แล้วก็คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการคาดเดาส่วนบุคคลนะครับส่วนตัวเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคน ก็แต่สำหรับเรื่องไหนนะครับที่ทางเราอยากจะดูบ้างนะครับก็คงจะต้อง เราจะไม่สามารถดู <laughs> ทุกเรื่องได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันละกันนะครับว่าเดี๋ยวจะมีเอาเรื่องไหนมาทำ reaction บ้างนะครับหรือเพื่อนๆอยากจะให้ทำเรื่องไหนอยากจะดูด้วยกันนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะนะครับก็ พอแค่นี้ละกันสำหรับการเมาส์ในวันนี้นะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะ <laughs> หวังว่าจะชอบนะครับชอบไม่ชอบก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรืออยากจะให้ทำแบบยังในรูปแบบไหนหรือพูดถึง ซีรีส์เรื่องไหนของอะไรยังไงกันบ้างนะอัปเดตยังไงกันบ้างก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับทุกคนก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาชวนเมาส์กันต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็เมื่อไหร่ก็ติดตามมาแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ